เฮ้ยโยสวัสดีเด็กๆหนุ่มๆพี่ๆน้องๆที่น่ารักกันทุกๆคนเลยนะครับ อยู่กับผม Beauty Channel นี่ อ่ะอันนี้ก็รอบที่สองนะครับ เราจะมาเล่นเกม อ่ะไม่ใช่รอบสองแล้วล่ะอ่ะติดๆเลยนะ เราจะมาเล่นเกมฆาตกรเหมือนเดิมนะครับ เมื่อกี้นี้ ผมได้ทำการเล่นเป็นฆาตกรแล้วเนาะอันนี้เราจะมาเล่นเป็นฝั่งผู้เอาชีวิตรอดบ้างเนาะ โอเคอ่ะไปไป เข้าเกม ผมเล่นเป็นนางพยาบาลนะท่านผู้ชม เพราะว่านางพยาบาลนี่ มันมีความโกงนิดหน่อยนะครับ เรามีเสียงเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว ฟังเสียงท่านผู้ชม บอกเฮ้ยเฮ้ย อืม เอาอะไรอ่ะ มันหลุดอ่ะ อืม อาจจะตัดเข้าสู่หน้าเกมเลยเนาะท่านผู้ชม อ่ะก็เข้าสู่หน้าเกมแล้วนะท่านผู้ชมโอเค ไปอันนี้เราจะไม่ไม่ได้มาวิ่งอย่างเดียวทำ ทำนู่นทำนี่ไปด้วยนะ อยากรู้ว่าฆาตกรจะเป็นใครกันนะ เดี๋ยวฆาตกรมาเนี่ยเชื่อกูดิ เราพยายามอย่าส่งเสียงนะท่านผู้ชม เดี๋ยว เฮ้ยได้ได้ได้ทันทัน ฆาตกรอยู่ตรงนู้นนะท่านผู้ชมมีคนไล่ตามอยู่ เฮ้ยฆาตกรมาฆาตกรมา ฆาตกรมาท่านผู้ชมมันมาแล้ว ไอ้นิโก เดี๋ยว ให้กายอยู่นี่ก็ ท่านผู้ชมเราต้องพยายาม ลบหลีอีกาไว้นะครับ เพราะว่าทำไมรู้ไหม มันจะส่งเสียงขึ้นฟ้าเว้ยท่านผู้ชม แป๊บแป๊บแป๊บ แป๊บนึงนึง เออให้เพื่อนคนหนึ่งไปรอดปะ นายไปรอดเดี๋ยวเราทำนี่เอง เพราะเรามีงานที่สมควรต้องทำ ไอ้ห่านี่ได้ยินแน่เลย มันวาร์ปแน่เลย โอ้ยไอรีได้ตั้งใจหน่อย ผมนี่ไม่ค่อยตั้งใจเลย เฮ้ยเสียว เสียวมากเลยตอนนี้ท่านผู้ชมผมโคตรจะระแวง ระแวงชิป เร็วๆสิ เออ สำเร็จไปหนึ่ง เฮ้ยเราควรไปช่วยเพื่อนเนาะ เพื่อนอยู่ไหนนะ เพื่อนคนเขาโดนหิ้วไปแล้วนะท่านผู้ชม มันอยู่นู่นเราก็ต้องรีบไปช่วยเพื่อนนะครับ ไอ้ห่านี่มันเฝ้าเพื่อนอะ ตอนนี้รู้สึกกลัวว่ะ โอ้ยอันนี้มันเล่นเก่งว่ะ ชิป ชิปเพื่อนเพื่อนเร็ว เราไม่ไม่มีเวลาที่จะมาทำนู่นทำนี่แล้ว เฮ้ย รู้สึกกลัวตอนนี้ท่านผู้ชมผมรู้สึกกลัวแล้ว ผมกลัว โอ้ยใครอยากโหลดเกมนี้ก็ไปโหลดเล่นได้นะฮะท่านผู้ชม ไปผู้ชายกับผู้หญิง ช่วยกันช่วย ไอ้ห่าไปได้ไอ้สัตว์เพราะมึงเลย ขออภัยด้วยคำหยาบนะครับ ไม่รู้เขาจะทักทายผมไหม เหมือนจะเป็นบอทเนาะ เหมือนเหมือนจะเป็นบอทแหละ เพื่อนคนหนึ่งโดนหิ้วอยู่เหรอ คือมันเฝ้าอ่ะท่านผู้ชม นาย เอางี้นะ เดี๋ยวฉันจะเป็นคนล่อให้ นายไปช่วยนะ คุณต้องไปช่วยเพื่อนแล้วล่ะ ไป ชิปหาย มานี่ มานี่ หนีหนี นอ เท่ใช่ไหมเล่า อะไร ไม่เป็นไรเพื่อนกูยอมตาย <laughs> ไอ้เชี่ยนี่หลอนแดก <laughs> อย่ามาดู โอ้ยสัตว์ไม่น่าเล่นเลย นี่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 ออกจากมึง นี่ผมโดนคนแรกนะ อ่า เราต้องมีเพื่อนสองคนนะผู้ชม ไอ้ห่านี่มันเฝ้าอ่ะ มันโกงอ่ะ อืม กลายเป็นนางน่ารับ ไอ้สัตว์ยักษ์ถีบหน้าวะ เฮ้ยมีคนมา ต้องเอาตัวรอดก่อน ก็ไม่รอดแน่ นั่นไง โอ้โห หนักกว่าเดิม ผมแพ้แน่เลยท่านผู้ชม ยังเหลืออีกสองคนเนาะ ไอเชียโนก็ทำ เอ้ย มันโกงว่ะ ยังไงก็แพ้แหละท่านผู้ชม แพ้ บาย ลาก่อน ดูเสียงน่ากลัว อันนี้ก็ทำอะไรได้อะ ไม่รู้ท่านผู้ชม ก็จบกันเพียงเท่านี้นะครับ ใครชอบอย่าลืมกดไลค์ ซับสไครบ์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะ เออ อ่ะ ใครชอบอย่าลืมกดไลค์ด้วยนะ ก็เกมนี้เป็นเกมแนวฆาตกรเนาะ ใครอยากโหลดก็เป็นซีซั่นนี้นะครับ เนี่ยครับ ไอ้แป๊บแป๊บแป๊บ นี่ นี่อันนะครับ อันนี้ อันนี้นะครับ ไปโหลดดูเลย แต่ว่า มันเวลาใช้ในการดาวน์โหลดก็ค่อนข้างนานนิดนึงนะครับ โอเค บาย นี่เน็ตวงเวน เอาป่ะ เอาป่ะ ผมเคยสอนไปแล้วเนาะคลิปที่แล้ว ใช่ไหม เออ ใครยังไม่ได้ดู ไปดูเลย ไปดู ไป ไปดูเลยนะครับ อ่ะ บาย